อ่ะโอเค
นี่ก็ได้ของของ
วันนี้เราก็อยู่กันที่ ริมบึงแก่นนครนะครับ
งือ
อยู่ริมบึงแก่นนครลูก
ผู้
นี่ดูวิวดูวิว
ว้าว ตัวใหญ่เลยอ่ะ ตัวใหญ่เลย
เดี๋ยวเราไปดูไดโนเสาร์กัน ดูริมป่ะเราไปดูไดโนเสาร์กันป่ะ ป่ะไปเร็ว
มาแล้ว เดี๋ยวแล้ว
ไหม กว้างไหม ป่ะ
เดี๋ยวจะไปจะขอ
ป่ะเราไปดูไดโนเสาร์ทางนู้นไปวิ่งเลย เอ้าอันนี้อะไรอ่ะ อู้อันนี้เป็นล้อเกวียนเห็นไหมเนี่ย อันนี้เขาเรียกล้อเกวียนลูก ล้อเกวียน โอ้โหมีหัวควายด้วย มีหัวควายด้วย ไหนดูดิอุ้ยเปื้อนอะไรอ่ะปากเปื้อนอะไรอ่ะ
เปิดแล้ว
ไปดูตรงนี้หัวควายเห็นไหมเนี่ย นั่นไงนั่นไงเห็นไหมน่ะโอ้โห อันเบลเลอร์เลยเห็นไหมน่ะ โอ้โห อันนี้เหรอ อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ เอาไปดูใกล้ๆแล้ว โอ้อะไรอ่ะ โอ้เด็กน้อยขี่ควายเห็นไหมเนี่ย โอ้โหตัวใหญ่ไหม โอ้โห ตัวใหญ่ไหม อุ้ยหลับแล้วเห็นไหมล่ะเห็นหลับไหมน่ะ นอนหลับแล้วเห็นไหมเนี่ยป่ะเดี๋ยวเราดูต่ออุ้ยมีกิ้งก่าด้วยเห็นไหม ใช่กิ้งก่าเห็นไหมน่ะ ตัวใหญ่ไหมโอ้โหดูซิกิ้งก่า โอ้โหตัวใหญ่จังเลย ตัวใหญ่ไหมอุ้ยจับหางมันมันกัดเอาไหม มันจะกัดไหมอ่ะ อันนี้คือสวนล้อเกวียนเห็นไหม กิ้งก่าตัวใหญ่ไหม โอ้ดูใกล้ๆ โอ้โหกิ้งก่า ป่ะจะถึงไดโนเสาร์แล้ว เฮ้ยเห็นขาอะไรน่ะ เฮ้ย เห็นขาแล้วเฮ้ยคืออะไร โอ้ไดโนเสาร์ อุ้ยไดโนเสาร์ตัวใหญ่เลยอ่ะ เห็นหรือยังอ่ะ โอ้โหไดโนเสาร์ว้าว ว้าว ไดโนเสาร์ตัวเบ้อเร่อเลย เห็นไหมน่ะ อุ้ยโอ้โหดูหัว โอ้โหตัวใหญ่จังเลย ตัวใหญ่ไหม นี่ หาง อุ้ยมีไดโนเสาร์ตัวเล็กอีก สวยไหมไดโนเสาร์ตัวเล็กสวยไหม อุ้ยตัวเล็ก อันนี้มีอะไรเนี่ย โอ้นี่มีกังหัน กังหันลมโอ้ยไดโนเสาร์ มาดูตรงนี้ มาดูไดโนเสาร์เป่าแคนเนี่ยเห็นไหม โอ้โหไดโนเสาร์เป่าแคน เห็นไหมเนี่ย เท่ไหม
ครับ
อันนี้ไดโนเสาร์เป่าแคน อันนี้คืออะไรนะอันนี้คืออะไรอะ เต่าเหรอ
ต่อเหรอ
เต่า
ใช่เหรอ
เท่ไหม นี่มาดูไดโนเสาร์ตัวนี้ อันนี้ก็มีเต่า นี่คือไดโนเสาร์อุ้ยไดโนเสาร์จัดฟันด้วย อุ้ยมันสวัสดีอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ เต่าอุ้ยเต่าตัวเล็ก มันหักแล้วเหรอ
หักแล้ว
โอ้ยหักแล้วมาดูทางนี้แล้ว นี่นี่นี่มาดูตรงนี้ ดูไดโนเสาร์ตัวเล็ก นี่นี่นี่ไดโนเสาร์
เท้า
โอ้โห มันสวัสดีด้วย นี่มีคำว่าขอนแก่นด้วยเห็นไหม สวยไหม อย่าไปไกลนะ เดี๋ยวตกน้ำนะ นี่นี่ โอ้ไดโนเสาร์ตัวใหญ่เลย มามาดูไดโนเสาร์ตัวนี้ โอ้โห นี่ไดโนเสาร์ตัวนี้
บ้าอ่ะ
โอ้อันนี้อันนี้ไดโนเสาร์กินเนื้อเหรอเนี่ย โอ้อันนี้กินเนื้อ มีเต่าด้วย
จะด้วย
มีเต่าด้วย
เสีย
ไหนจับเต่าดูสิ ไหนลองจับเต่าดูสิ อันนี้ไดโนเสาร์กินเนื้อ โอ้ว้าวว้าว
เตา
น่ากลัวไหม
กลัวไหมไม่กลัวหรอ
ไม่กลัวหรอกเหรอโอ้ยไม่กลัวเหรอ
ไม่กลัวหรอ
ไม่กลัวเหรอปะถ้าไม่กลัวเราไปดูอันอื่น นู่นเดี๋ยวจะไปดูตรงนู้นกันนะครับ
ต่อ
มา อันนี้อะไรอ่ะ
ตัวอะไรได้สิต่อ
เฮ้ย สิงโต
นี่สิต่อเลยเหรอ
ใช่แมวน้ำ
ตัวอะไรกันเกี้ยวอ่ะต่อ
มันคือแมวน้ำลูก มานี่มานี่มาดูตรงนี้ นี่มาดูเนี่ยเขาทำอะไรกันเนี่ย มาดูเขาทำอะไรกันเนี่ย นี่มาดูอันนี้ โอ้โหอ่าเรามาดูไดโนเสาร์ต่อยมวยอุ้ยดูไดโนเสาร์สิ อุ้ยมันทำอะไรอ่ะมันต่อยมวยเหรอ ขึ้นไปนั่งเลยขึ้นไปนั่งได้ปะ เดี๋ยวลองขึ้นไปนั่ง ขึ้นได้ไหม โอ้ โหตัวนี้สวัสดีเนี่ย เห็นไหมไดโนเสาร์สวัสดี มาดูตัวนี้แล้วนี่นี่นี่เห็นตัวนี้ไหมเนี่ย อันนี้ถือลูกบอล อันนั้นไดโนเสาร์ต่อยมวย ขึ้นได้ปะ ขึ้นได้ไหม ขึ้นขึ้นให้ดูหน่อยขึ้นให้ดูหน่อย เอาขึ้นไม่ได้ ขึ้นได้ไหม เดี๋ยวเราขึ้นอันนี้แล้วก็ไปดูชิงช้า โอเคเดี๋ยวเรามาเดินสะพานกลางน้ำกันปะ ปะโอ้โหเดินช้าๆนะระวังตกนะ อย่าไปใกล้มากอันตรายรู้ไหม โอ้โหดูวิว โอ้โหสะพานกลางน้ำ โอ้โห อย่าไปใกล้อย่าไปใกล้ไม่เอาไม่เอาถอยออกมา เดี๋ยวจะตก อย่าถอยออกมาแล้ว โอ้โห ป่ะเดี๋ยวเราไปดูชิงช้า โอ้โห คือหนังสติ๊ก อุ๊ยอะไร โอ้ย ป่ะเดี๋ยวไปเล่นของเล่น ไปเร็วเร็วเร็วขึ้นไปโอ้ยขึ้นไปแล้ว ว้าว ไป เฮ้ยลงไปได้ไงอะ เรามาดูตรงนี้เรามาดูตรงนี้กัน ว้าย ขึ้นไปใหม่อีกแล้ว อุ้ยเข้าไปแล้วโอ้โหเข้าไปแล้วเร็วเข้าไปเร็วเร็วเข้าเข้าเข้าไปตรงนั้น ฮะเข้าไปตรงนั้นอ่ะ เข้าไปเลย อุ้ยเดี๋ยวเรามาดูกันตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันตรงนี้ จะเห็นอะไรไหม จะมีใครลงมาไหม มีใครลงมาไหมเอ่ย ว้าย <laughs> โอ้โห โอ้โห ป่ะอย่าไปเล่นอันอื่นกัน โอเคไปเล่นเครื่องออกกำลังกายโอ้โหเบาๆนะเบาๆนะระวังตกนะ ระวังตกนะ เบาๆเบาๆอุ้ยอุ้ย โอเคพอแล้วพอแล้วเล่นอันอื่น อันไหนอันไหนอันนี้เล่นยังไงไหนไหน อ๋อช้าๆนะ โอเคเอาเริ่มช้าๆช้าๆโอเค อุ้ย เอาเล่นอันอื่นอีกละ อ่าดูอันนี้ มันก็เหมือนกันแหละ โอ้โห โอ้ย อันไหนอีก อันนี้อีก อันนี้เขาเล่นยังไงอ่ะ เขาให้หมุนเหรอเนี่ย ใช่ไหม ไหนเรามาหมุนอันนี้สิ หมุนอันนี้อันนี้เนี่ย เนี่ยหกล้มนะ โอ้โหเล่นเป็นด้วย โอ้ยพอแล้ว ไม่ใช่ เขาไม่เล่นแบบนั้น อ้าวลองมาหมุนดู โอ้โห โอ้โห ว้าว หมุนแรงจัง ระวังนะระวังมันจะทิ่มตาตัวเองนะ ระวังนะ ระวังนะ ไป ไปพอแล้ว bye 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 เดี๋ยวจบคลิปนี้ bye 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 ก่อนเร็ว bye bye ไปก่อนนะ โอเค